ก็เลยแบบนะ สักนิด ผมก็จำไม่ได้ว่าเราไป เคยสัญญาใน Shopee ไว้ไหม เคยแหละเนาะก็ ใช่ไหม หรือว่าอยู่ๆอยากจะมาเองวะ สวัสดีจ้า ไม่ต้องนอนทุกคนบอกเลยไม่ต้องนอน ห้าทุ่มใครเขานอนกัน ผมดึงคนมาไลฟ์ด้วยดีกว่า ซึ่งก็ไม่มีคอนเทนต์นะ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน หรือว่าไปแล้วดีวะ มาไปแล้วดีกว่า กูมาทำอะไรวะ เออไม่ไม่ใช่ ถ้าพูดตรงๆก็มีความ คิดถึงทุกคนบ้าง อยู่คนเดียวมันก็เหงา ครับ เออมาแบบงง งงจริง ว่ามันดีเลยมากเลยอะ เซ็งว่ะ กินข้าวกันยังครับ กินแล้วแหละสี่ทุ่มห้าทุ่มกูถามทำไม เว้ยเออว่ะ ดองแชทแล้วดนไว้นี่ว่ะ ว้าย ลืมตอบ ลืมตอบโทษที sorry sorry bro เนื้อมาหาคนไลฟ์ด้วยดีกว่า เราจะสุ่ม สุ่มใครดีวะ ไม่เอาดีกว่า ไม่หลับไม่นอนกันเหรอคนดูเยอะไปอ่ะ ผมว่ามันมันเกินไป มันเยอะไปหน่อย มันเขินละ มันไม่ต้องละ มันมันเขินละ พูดเลยทุกคนมา เรามาหาอะไรคุยเล่นกันดีกว่า รีวิวรัฐบาลเหรอ อืม ยังต้องรีวิวอีกเหรอ <laughs> รู้อยู่แก่ใจแล้ว ไม่พูดดีกว่า นี่ทำไมใน เม้นต์มันดูไปคนละทางวะ มันมันดีเลย์หรือเปล่าเนี่ย ทุกคนมันเกิดอะไรขึ้น ไปกันใหญ่ละ มั่วไปหมดละ คนดูเยอะไปอ่ะ ทุกคนเรามามีคอนเซปต์ คอนเซปต์เรื่องผี วันนี้แบบ วันนี้ก็ หนึ่ง วันนี้ก็หนึ่งฉาก เพื่อนผมแซวทุกคน ผมโดนเพื่อนแซว คือเมื่อกี้เพิ่งคอกับเพื่อนไปไง แล้วก็บอกเพื่อนว่าแบบ เออเพื่อน สำหรับวันนี้กูว่ากู กูไปแล้ว ไว้ ไว้เราค่อยคุยกันใหม่ดีกว่า แล้ว แล้วเพื่อน เพื่อนก็เข้ามาแซวว่า มึงงงไหม เออ กูเป็นมึงกูก็งงเหมือนกันแหละ ไม่คือแบบตอนแรกว่าเราจะมาไลฟ์ก่อนแต่แบบว่า ติดปัญหาต้องคุยกับเพื่อนนิดนึงอะไรเงี้ย โดนแซว ดีเลยจนไม่รู้จะไปเรื่องไหนแล้วปวดกระบาลวะ ไลฟ์ในไอจีมันต้องพูดล่วงหน้าเนาะพูดไปเลยอะแบบมีอะไรก็พูดพูดไปเลย พูดไปเรื่อยๆ อยู่บ้านค่ะ นี่อยู่บ้านเนาะ มันไม่มีใครอยู่ที่นี่ทั้งนั้นแหละ อืม อืม ดีเลย์เป็นนาทีทุกคนแบบไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เรามาหาคอนเทนต์หนึ่งเรื่องดีกว่า ไม่เอาเรื่องผีแล้ว มัน มัน มันไม่น่ากลัว มันแค่ มันแค่เข้าออฟฟิศเก่าไปปุ๊บ ได้ยินเสียงปิดประตูข้างบน เออ แค่นั้นแหละ แล้วก็เลยหันไปถามทิชาว่า มีใครอยู่ข้างบนวะ มันก็หันมาบอกว่า มึงอีกแล้วเหรอ เหมือนวันนั้นที่กูได้ยินกันนะโดนเลยอะไรเงี้ย ซึ่งเออมันก็ เดิมๆมาลูปเดิมๆหลอกก็หลอกใหม่ๆ มึงหลอกปิดประตูไปเงี้ย ซ้ำ คอนเทนต์มันซ้ำ ฝากไปบอกผีด้วย คอนเทนต์มันซ้ำ แบบหยอกหยอกไปปิดประตูมันซ้ำ เออ ปิดประตูแบบชัดมากจริงแบบชัดแบบชัดชัดโคตรชัดแบบเอ๊ะติ่ง ซ้ำเกิน คอนเทนต์แกล้งบิ๊กบูมอ่ะได้เนี่ยโทรไปหาแม่งหน่อย จะรับกูป่าวะ B บี เจ เอส ส่งหาณดลด้วยแล้วกัน นะ
สวัสดีครับเฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับ อะไรกันครับเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
ผีบ้านไหนครับ
อะไรนะ
ผีบ้านไหนครับ ผีหลังผมหรือว่าหลังพี่
บ้านแล้วแหละบ้านที่มึงไปฟาร์มมาแหละ
ใช่เหรอ
เออ
คอนเทนต์เยอะเนี่ยบ้านเนี่ย
คอนคอนเทนต์นี้คือซ้ำมากอย่างกูเดินกูเดินเข้าไปแล้วกูก็ดูดูของอยู่แล้วก็แบบเอ๊ะตึง
อ่ะ
กูก็เลยหันไปถามนิชาว่า เออมีใครอยู่ข้างบนหรอซึ่งในใจกูคิดว่ามันคงไม่มีหรอก แล้วมันก็บอกว่าแบบเออมันเคยได้ยินแบบนี้มาแล้วซึ่งมึงเคยไหม
ใช่ก็ ไม่แต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่พี่บอลบอกก็คือวันนั้นพี่บอลไปเอาของบ้านหลังนั้นเหมือนกันแล้วพี่บอลก็บอกอย่างเงี้ยแหละได้ยินเสียงปิดประตู
เนี่ยเฮียซ้ำอ่ะมันถูกเดิม
พี่อยากเจอแบบไหนดีวะ
ๆ <laughs>
ฮะ
กูต้องเดินอะอยู่อยู่ทำอะไรเนี่ยอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่ครับชั้นสาม
เฮ้ยทำอะไรอยู่ทำอะไรข้างบนเนี่ย
เอาไม่ชั้นสามนี้ที่ประจำผมเนี่ยบ้านหลังเนี้ย
เนาะไปเอาลูกพี่มึงมาคุยดิ
คนไหนอ่ะ
ห้องห้องไหนว่างเอาลูกพี่มาดิ
เดี๋ยวผมพา พาไปเลย
เออ เอาให้แบบมันไม่ทันได้ตั้งตัว เอาอะไรนะ
พี่ชายผมอยากคุยด้วยพี่ พี่ชายผมเป็น เอฟ ซี พี่ อ่ะพี่ชายผมอยากคุยด้วย
ใครวะ มึงเนี่ยนะ
เออ
เฮ้ยแซ่บ bro เข้ายังอ่ะ
คอนแล้วก็ไม่มาเล่นกับกูเลยนะ
นะมัน
เฮ้ยจูจูเกมอะไรเบาๆพูดเบา
เฮ้ย เดี๋ยวไปหาพี่คนหนึ่ง
ๆพี่คนหนึ่งไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ อ๋อ อ๋อโอเค รู้เรื่อง
สวัสดีครับผมเป็นแฟนคลับพี่หยิ่นมานานแล้วครับติดตามตั้งแต่ โอ้ยนานเลย
นานจริงมาถึงอะมึงคุยกับกูนานละเมื่อไหร่จะกดกดออก
ไปแล้วพี่สวัสดีครับ
เฮ้ยทุกคน เออมันก็ไม่มีอะไรแล้วพอแบบ เฮ้ย ทำอะไรต่อดีวะ แล้วมันก็ดีเลยอ่ะคือเมื่อกี้ไม่มีคนที่อยู่ในจังหวะเดียวกันมันก็ดูจะคุยกันง่ายรู้เรื่องอะไร ผมว่า ผมควรไปแล้วเดี๋ยววันนี้ผมควรบ่นอะไรดีวะ วันนี้ไม่ได้เจออะไรพิเศษก็เลยนึกอะไรไม่ออกเลย อ๋อเออมีมีไลน์ อี เอฟ เอ็ม ไงหน้าโคตรหน้าโคตรหมองคล้ำอ่ะแบบแสงเข้าไม่ถึงอ่ะ ก็คือแบบโอ้โห ไม่ได้เลยแบบไม่ได้แบบบอดได้เลย แล้วก็เข้าไลฟ์ไม่ทัน ส่งไปหาปัดดูนะส่งไปหาปัด ปัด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 เซนสิบหก January รับเปล่าวะ เฮ้ย
อ่าเรื่อง กูอีกแล้วมาเรื่องกูอีกแล้ว
เอาแล้ว
ไม่แกล้งอะไรกูใช่ไหมเพื่อนวันนี้กูโดนไปแล้วรอบหนึ่งนะ
วันนี้ผม ผมผมได้รับเกียรติผมได้รับเกียรติจากเซเลบคนดังนะฮะ
ฮะ วันนี้จะไม่แกล้งอะไรกูใช่ไหมเพื่อน
<laughs>
กูโดนไปแล้วนะ
กูไม่เคยแกล้งมึงอยู่
โอเค วันนี้วันนี้โดนไอ้บอลไปแล้วดอกหนึ่งนะ
ทำอะไรอยู่นะ มีความเหงาก็เลยถามว่าทำอะไรอยู่
อะทำอะไรอยู่อ่ะ ดูตูน ไหนวะนี่ดูตูนกับเล่นเกม
อ๋อ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านมึงใช้เน็ตอะไรเนี่ย ใช้เน็ตที่ไหนเนี่ย ไม่พูดดีกว่าเอาเป็นว่ากระตุกแล้วกันเราไม่รู้ว่าเจ้าไหน อาจจะมีปัญหาได้ในอนาคตแต่เอาเป็นว่าเกิน อาจจะกระตุกนิด
โอเค
Wi-Fi ไม่ดีนี่แล้วอ่ะเนาะ
อ่าใช่ Wi-Fi Wi-Fi
แชร์กันเครื่อง
ใช่ใช่
แชร์กันหลายเครื่องก็เข้าใจได้
พ่อแม่ดูซีรีส์อยู่ เออพ่อแม่ดูซีรีส์
อ๋อ
อืม
อืมก็ดึงเน็ตกันมันเลยแหละเรื่องปกติ
เอออย่างนี้แหละใช่ครับทำใจ เหงาแหละ
เหงาจริง กูจะนอนมันก็แบบมันตั้งใจนอนเกินไปมันก็นอนไม่ได้มันมันก็มันก็เออ ไลฟ์แล้วกัน
เฮ้ย เข้าใจได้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 
อยู่ไหนอยู่ไหนนะ
อยู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวอีกสองวันไปบริษัท
ฮะ
มาปะ อีกสองวันนะไป
สองวันไปบริษัทสั่นอะไรวะ
ฮะไม่ก็ไปนอนนู่นไงไปนอนออฟฟิศ
บริษัท อ๋อ กูก็นึกว่าแบบไปบริษัทตัวเองเฮ้ยมึงไฮโซดิ
ไม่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 
ก็ ก็มีความไปบริษัทอ๋อออฟฟิศ
อ่า เออออฟฟิศ
โอเคโอเค
เจอกันเจอกันนุ่ม
เข้าใจผิด อืมเออไว้เจอกันไม่เจอพูดแล้วแค่นั้นแหละ
เอ๊ะ ไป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 
มึงอะมึงอะมึงอะต้องกดวาง
เออว่ะใช่ใช่ต้องกูโทษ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 
ทุกคนผมไปคุยกับใครต่อดีวะอีกอะ โทรหาเขาแล้วก็ ไล่เขาไง ไปดีกว่า ไปละ หมดคอนเทนต์ละหมดจริงเพราะวันนี้ไม่มีอะไรโดดเด่น ที่ต้องเล่า มีแค่คอนเทนต์ปิดประตูซ้ำอะมัน น่าเบื่อเออแค่นั้นแหละ ไปละบ๊ายบาย